สวัสดีค่ะทุกคน เรามาดูกันนะคะว่า เส้นทางชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรนะคะ ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ รับพลังงานดีๆไปนะคะ ดูเป็นแนวทาง การตัดสินใจจะทำอะไร ก็เราใช้ สติของเรา ใช้ ความคิดของเรานะคะเป็นที่ตั้ง เราแค่ดูเป็นแนวทางนะคะ ขอให้รับพลังงานดีๆ จากไพ่ เพื่อช่วยเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังตัดสินใจที่จะทำอะไร เรา มาดูไพ่กันนะคะ หนุ่มสาวมหัศจรรย์นะคะ หนุ่มสาวมหัศจรรย์เกิดขึ้นนะคะ มาดูกันนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ขอให้รักและสามัคคีกันไว้ นะคะ จัดระบงระเบียบอะไรทุกอย่างในชีวิตคุณให้ลงตัวนะคะ แม้กระทั่งระบบการเงินนะคะ ขอให้คุณ จัด ระเบียบ คอนโทรลทุกอย่าง พูดง่ายๆ เกี่ยวกับเรื่องเงินนี้ให้ประหยัดแล้วก็รู้จักใช้เงินการลงทุนเราก็ต้อง มีการที่จะ เซฟไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวกับ คู่รัก นะคะ คู่ครอง นะคะ สามัคคีกันไว้ นะคะ พูดจากันดีๆ สิ่งที่คุณ ต้องการก็จะสำเร็จ คุณต้องการครอบครัวที่อบอุ่น คุณก็ต้องใช้ วาทกรรมคุยกันดีๆนะคะ คุณอยากสำเร็จเรื่องงาน คุณก็ใช้ ใจคุยนะคะ คุณอยากจะ เก็บหอมออมริบ คุณก็ต้องจัดระเบียบ วงจรชีวิตการใช้เงินของคุณ ให้เรียบร้อย คุณ จะ ชอบ อะไรที่คิดอะไรใหม่ๆคิดจนเพื่อนตามไม่ทันคนรอบข้างตามไม่ทันนะคะใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคน ใจร้อน นิดนึงที่อยากจะให้มันสำเร็จ คุณต้องลุกขึ้นมาทำเพื่อให้มันสำเร็จอย่างที่คุณต้องการนะคะ แน่นอนเลยนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงย่อมเกิดแน่นอนนะคะการมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ ถ้าคุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเรื่องจริงค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตนะคะขอให้จัดระเบียบจัดระบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ทุกอย่างคุณ ลุกขึ้นมา take action ลุยงานกับมัน การเปลี่ยนแปลงที่ดีย่อมเกิดขึ้น เสมอนะคะขอให้วางระบบแผนงานแผนการระบบในครอบครัวให้ดี คุณจะนั่งอยู่บนกองเงินนะคะ ความสุขสมหวังเกิดขึ้นค่ะ นะคะ ไพ่ได้ออกมาชี้แนะเส้นทางชีวิตของคุณมีอยู่อย่างเดียวที่คุณจะต้องแก้ไขก็คือการ จัดระบบระเบียบ ชีวิตของตัวเองวางแผนให้ดีนะคะในการใช้เงินในการครองคู่ ในการ หาเงินเพื่อครอบครัว คุณต้องการความสุขสมหวังเหมือนไพ่สองใบที่ตามกันมา คุณได้แน่นอนค่ะเพราะว่าคุณเป็นคน ลุย เพื่อครอบครัว ฉลาด เป็นคนฉลาด The Magician เป็นคนฉลาด คิดอะไรทันเกมคนหมดนะคะ คุณรู้ว่าควรจะทำอะไรเวลานี้ชั่วโมงนี้ ชีวิตตอนนี้จะดำเนินไปแบบไหน คุณกล้าที่จะพุ่งทะยานออกไป เพื่อจะลุยกับสิ่งนั้น สิ่งเดียวคือการวางแผนให้ดีนะคะ ในทั้งเรื่องครอบครัว ทั้งเรื่องการเงิน ทั้งเรื่องการงานนะคะ ไพ่มีความสุขเกิดขึ้น2ใบ คิงถือเหรียญมหาเศรษฐีนะคะ อาจจะไม่ได้มาไวอย่างที่คุณคิด คุณต้องการให้ไวและสำเร็จด้วยไว แต่ช้าหน่อยสำเร็จค่ะ กับแผนการที่คุณวางไว้นะคะเมื่อไหร่ที่เข้าแผนการที่คุณวางไว้ เข้าระบบปุ๊บ ทุกเข้าล็อกปุ๊บ มันเป็นผลดีสำหรับตัวคุณ การเฉลิมฉลอง มีความสุข การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เกิดขึ้นแน่นอน คุณจะได้กอดเงินอย่างที่คุณต้องการ คุณจะได้มีความสุข อย่างที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรัก เรื่องเงิน เรื่องครอบครัว เรื่องงาน คุณต้องวางแผนให้ดีๆ ความสุขเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ยายขออวยพรให้ คุณสำเร็จ เพราะคุณสมองคุณอัจฉริยะ คุณทำได้ค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามาดูคลิปยาย ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์ ขอบคุณค่ะ